ใส่หน้ากากนะครับเป็นบิ๊กป้อม มีคำว่าให้ลาออกหรือคำว่า get out ตอนนั้นเกม อาร์ โอ วี กำลังดัง เราก็เชิญชวนคนมาเล่นเกม อาร์ โอ วี เชิญชวนคนมาตีป้อมอะครับ ผมบอกเขาว่าผมมาหนึ่งคน แล้วทำไมยังผิดพรบชุมนุม เขาบอกว่าแค่คุณมาหนึ่งคนเนี่ย แต่มันมีคนที่มายืนดูคนเนี่ย มันก็เข้าข่ายการชุมนุมแล้ว คือตอนนั้นเนี่ยมันมีประเด็นว่ามันมีเรื่องของความไม่โปร่งใส การเข้าดำรงตำแหน่งของบิ๊กป้อม หรือพลเอกประวิตรมีการแฉเรื่องของนาฬิกาป้อมนะฮะที่มีการแสดงบัญชีทรัพย์สินและหนี้สิน ตอนนั้นเนี่ยมีการพยายามที่จะประกาศห้ามมีการชุมนุม โดยเงื่อนไขของการชุมนุมเนี่ยเขาบอกว่าห้ามมีการชุมนุมตั้งแต่ ห้า คนขึ้นไป เราก็เลยไปกัน สี่ คน ใส่หน้ากากนะครับเป็นบิ๊กป้อม มีคำว่าให้ลาออกหรือคำว่า get out ใช้ละครใบ้นะครับ เราไม่มีการพูดหรือปราศัยอะไรเลย หลังจากนั้นเราก็ถูกเชิญ ไปที่สน.พญาไทนะครับ เราโดนปรับ หนึ่งหมื่น บาท ก็คือเขาปรับกันคนละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ผิดพรบชุมนุมสาธารณะก็คือไม่แจ้งการชุมนุม แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เลยคิดว่าอ่ะในเมื่อคุณบอกว่าห้ามชุมนุมเกิน ห้า คน เราไป สี่ คนก็ยังโดน ผมก็เลยไป หนึ่ง คนรอบที่สองนะครับ ไปที่สกายวอล์กแถวสาทรนะครับ มีหน้ากากไปเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไม่ได้พูดอะไรเลย มีลำโพงเล็กอันนึงเป็นลำโพงบลูทูธแล้วก็เปิดเพลงเต้นนะครับ หมุนรอบตัว สามร้อยหกสิบ องศารอบหนึ่งแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยเข้ามา ผมก็เลยต้องชี้แจงว่าผมมาเต้นนะครับ แล้วก็มีละครใบ้นะครับ หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เชิญไปที่สน.แล้วก็เขาก็เรียกเข้าไป แล้วก็ไปทำความเข้าใจว่ามันเป็นยังไง แต่ณตอนนั้นเนี่ยเรามีการถกเถียงกันระหว่างผมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ผมบอกเขาว่าผมมาหนึ่งคน แล้วทำไมยังผิดพรบชุมนุม เขาบอกว่าแค่คุณมาหนึ่งคนเนี่ย แต่มันมีคนที่มายืนดูคนเนี่ย มันก็เข้าข่ายการชุมนุมแล้ว เพราะมันมีทั้งนักข่าว มีทั้งคนที่มายืนดูอยู่ มันก็ เป็นอุปสรรคต่อการเดินเท้าของคนที่อยู่ในในบริเวณนั้น แบบนี้ก็เข้าข่ายการชุมนุมแล้ว แต่วันนั้นเนี่ยเขาไม่ได้แจ้งข้อหาการชุมนุมให้กับผม เขาแค่บอกว่าเชิญมาทำความเข้าใจแล้วก็ปล่อยผมกลับไปครับ คนดูไม่มีครับ มีแต่นักข่าวครับ นักข่าวนักข่าวโอ้เยอะหลายสำนักเลยครับ แล้วก็มีตำรวจก็เยอะมากครับ ผมคนเดียว แต่ว่าตำรวจมาประมาณสองสองกองร้อย <laughs> ซึ่งคนที่ชุมนุมมันคือตำรวจนะ มันไม่ใช่คน มันไม่ใช่ผม